สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำสินค้า รถตัดหญ้าแบบเข็นนะคะ เครื่องตัดหญ้าแบบเข็น สินค้าตัวนี้อาจจะคล้ายกับที่ในท้องตลาดแต่ไม่เหมือนโดยสิ้นเชิงค่ะ แตกต่างโดยสิ้นเชิง ถ้ามองผิวเผินอาจจะดูคล้ายกัน แต่ถ้าลูกค้าที่มีความรู้เรื่องช่าง มองดูแล้วจะรู้ได้ทันทีว่าแตกต่างจากที่ผ่านมาจากในตลาดอย่างสิ้นเชิงค่ะ จุดเด่นสังเกตจากโครงสร้างนะคะ เราจะทำจากเหล็กแผ่น เราจะไม่ได้ขึ้นรูปจากเหล็กฉากหรือเหล็กกล่องค่ะ เราจะใช้เหล็กแผ่นค่ะ ในการทำให้โครงสร้างมีความหนาและแข็งแรงแตกต่างกว่าในท้องตลาดค่ะ ชุดจัดหญ้านี้เราออกแบบใส่ลูกปืนถึง2ชุด เพื่อความไหลลื่นในการทำงานค่ะ มู่เล่สำหรับคล้องสายพาน เป็นมู่เล่จากงานหล่อ ข้อดีทำให้ได้ศูนย์แม่นยำไม่เหวี่ยงไม่คลอนค่ะ แกนยึดใบมีดเป็นเหล็กเพลาชนิดพิเศษ กลึงและยาวเป็นชิ้นเดียวกัน เหล็กเป็นเพลาชนิดพิเศษ ยาวเป็นชิ้นเดียวกัน และผ่านงานกลึงได้ศูนย์เป็นอย่างดีค่ะ รองรับการใส่ใบมีดตัดหญ้าขนาด 18-20 นิ้วได้แบบชนิดคมสองหน้าสามารถปรับตำแหน่งของแกนเพลาล้อได้2ตำแหน่ง นี่คือตำแหน่งที่1 นี่คือตำแหน่งที่2 ตำแหน่งที่1 ถ้าเราตั้งเพลาล้อในตำแหน่งต่ำ เราจะตัดหญ้าได้สูงขึ้น เหมาะสำหรับการตัดหญ้างานสวน แต่ถ้าลูกค้าต้องการตัดหญ้าสนาม สามารถที่จะย้ายตำแหน่งยึดเพลาล้อมาเป็นตำแหน่งบน เพื่อใช้สำหรับการตัดหญ้าสนามได้ค่ะ ล้อรถเข็น ล้อเลือกใช้ล้อชนิดพิเศษ ที่มีความแข็งแรง แต่ลักษณะปราดเปรียว เป็นล้อชนิด ตัน ไม่ต้องเติมลม ข้อดีคือลุยในสวนได้ดี ปราดเปรียว คล่องตัว เข็นง่าย หน้าแคบ ทำให้เบาแรงในการเข็น ออกแบบใช้เครื่องยนต์ชนิดเพลาคว่ำ ข้อดีคือสามารถส่งกำลังได้ดี ประหยัดน้ำมันลดการสึกหรอของสายพาน เนื่องจากการใช้เครื่องยนต์เพลาคว่ำสามารถทำให้ส่งต้นกำลังมายัง ตัว สายพานและไปถึงใบมีดได้โดย สังเกตว่าการออกแบบสายพานจะไม่ออกแบบบิดงอทำให้ทรงสมรรถนะในการส่งกำลังประหยัดน้ำมัน ลดการเสียดสีหรือสึกหรอ เพราะถ้าออกแบบเป็นลักษณะของใช้เครื่องยนต์เพลาตรงแล้วใช้ห้องเกียร์จะเกิดความสึกหรอของห้องเกียร์ไม่ว่าจะเป็นการ ที่มีเสียงดัง การที่เปลืองน้ำมัน การที่มีการสึกหรอทำให้ต้องมีการดูแล maintenance และเปลี่ยนอะไหล่มากกว่า เครื่องยนต์ชนิดเพลาคว่ำที่เลือกใช้มีกรองอากาศถึง2ชั้นทำให้สมรรถนะการทำงานของต้นกำลังประหยัดน้ำมันและส่งกำลังไปได้ดีที่สุด มีการออกแบบช่องสำหรับการ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้ง่ายและสะดวก โดยการเติมน้ำมันเครื่องที่ตำแหน่งนี้นะคะ หมุนก้านออกนะคะเนี่ยค่ะหมุนก้านออกแล้วก็เติมน้ำมันตรงตำแหน่งนี้ พอเวลาต้องการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง สามารถที่จะคลายน็อตตรงนี้ แล้วน้ำมันเครื่องก็จะไหลลงมา เราสามารถที่จะเอาถาดมารองน้ำมันเครื่องตรงข้างล่างได้เลยค่ะ เวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ออกแบบให้มีช่อง service สำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยค่ะ ออกแบบคันเร่งเป็นแบบ ชนิด สามารถที่จะดับเครื่องได้ที่คันเร่งตรงนี้เลย หรือเบาเครื่องหรือเร่งเครื่อง หรือเปิดโช้คได้ที่ตำแหน่งคันเร่งตรงนี้ได้เลยค่ะ เป็น4 step ของคันเร่งค่ะ ถ้า อุปกรณ์หรือสายคันเร่งเสีย หรือ ฉีกขาดหรือหลุดนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อเปลี่ยนทั่วไปได้นะคะ แต่วัสดุที่เราเลือกใช้จะแข็งแรงค่ะ ใช้งานได้ยาวนานค่ะ มีผ้ายางชนิดพิเศษ แบบใส เนื้อเหนียวสำหรับป้องกันวัสดุหรือเศษหญ้ากระเด็นโดนเท้าค่ะ การออกแบบด้ามเข็น องศาและความโค้งมน คำนวณถึงสรีระและการใช้งาน ให้สะดวกสบายต่อผู้ใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้สูงอายุก็สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย สินค้าผลิตและออกแบบภายใต้ลิขสิทธิ์ของบริษัทอมรอิเล็คทริคจำกัด สนใจสามารถทักไลน์สอบถามได้ ขอบพระคุณมากๆค่ะ